อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับเหมือนว่าแมนยูครับไปรับแข้งที่สเปนครับที่จะไปอุ่นเครื่องกับกาดิสแล้วก็เรอัลเบติสเนี่ยไม่มีชื่อของเจดอนซานโชนะครับยังไม่มีชื่อเขา ซานโชเองครับเพิ่งเซอร์ไพรส์ครับโหลดทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกปีนี้นะหลังทำผลงานกับแมนยูเนี่ยน่าผิดหวังครับตั้งแต่ย้ายมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และยิงให้ทีมได้แค่ แปด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ห้าสิบสอง นัดนะครับ ฤดูกาลนี้ซานโชลงเล่นให้แมนยูไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ นัดทำไป สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์แต่ หก เกมหลังสุดเขาไม่มีชื่อในทีมของเอริกเทนฮากแถมยังโดนอเลฮันโดร กานาโชกลายมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับที่แจ้งเกิดในตำแหน่งริมเส้นส่วนมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็เรียกฟอร์มกลับมาได้แล้วนะครับจากผลงานที่มันน่าผิดหวังแบบนี้แหละครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับเคยออกมาบอกว่าซานโชเลือกใช้ช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกนี่แหละเดินทางไปซ้อมกับโค้ชพิเศษชาวดัตช์อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีวิดีโอที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ครับระหว่างที่ซานโชกำลังฝึกซ้อมเดี่ยวที่สนามของ โอ เจ ซี Rosmarin นะครับทีมสมัครเล่นแดนกังหันลม ถือว่าเป็นโค้ชที่ได้รับคำแนะนำจากเอริกเทนฮากที่ต้องการดึงศักยภาพสูงสุดของซานโชเนี่ยออกมาให้ได้นะครับไม่ได้มีซานโชคนเดียวที่ไม่ได้ไปนะครับยังมีอักเซลตวนเซมเบ้คนที่ไปเนี่ยโอ้โหสตาร์ดังคับข้างครับไม่ว่าจะเป็นดาบิดเดเคอาวิกตอร์ลินเดเลฟดอนนี่ฟานเดอร์เบกสกอตแม็กโทมีแล้วก็อองโตรนี่มาเซียลทั้งนี้ครับแมนยูเนี่ยจะเจอกับกาดิสในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะก่อนจะเจอกับเรอัลเบติสสามวันต่อจากนั้นเอ่อแล้วก็แมนยูเนี่ยจะกลับมาที่อังกฤษครับเพื่อเตรียมเจอกับเบอร์ลี่ในคาราบาวครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมด้วยนะครับอือหือ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะซานโชจะร่างทองหรือเปล่ายิ่งตอนนี้โอ้โหเข้มงวดก็ไปซ้อมที่เนเธอร์แลนด์ด้วยนะกับโค้ชพิเศษนะครับก็ไม่ได้ไปร่วม อุ่นเครื่องที่สเปนกับแมนยูซะด้วยสำหรับเจดอนซานโชก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับไปดูบอลกันต่อเลยครับวัยรุ่นจัดไปยาวๆ